สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้เสนอเมนูปลาดุกผัดพริกแกงใต้ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าเนี่ย รสเขาจะออกเผ็ดร้อนนะครับ กับปลาดุกนี่เข้ากันดีอย่างแน่นอน ก็จะมี ปลาดุกสองตัวนะครับ ให้แม่ค้าหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงบ้านผมให้ทีมงานของผม ทำความสะอาดด้วยเกลือน้ำส้มสายชู ไม่คาวอย่างแน่นอนนะครับ ห้าร้อยกรัม อันนี้ใบยี่หร่านะฮะ จากตลาดปากซอย พริกแกงใต้สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลา ส่วนประกอบก็มีแค่นี้นะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมจะนำปลาดุกมาลวกก่อนนะครับ เพื่อดับคาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องให้สุกนะครับ ลวกแค่พอตึงๆก็พอ แค่นี้นะฮะ เห็นไหมฮะน้ำดำมากเลย ผมก็จะ ปลาดุกออก เติมน้ำมัน ประมาณสามช้อนโต๊ะนะฮะ พริกแกงใต้ ใส่ลงไปเลย คือปลาดุกเนี่ย ทำไมผมต้องลวนก่อนครับเพราะว่า จะลดความคาวอีก ลงไปเลย ปลาดุก พริกแกงใต้นี่เข้ากันดีแล้วนะครับ เติมน้ำเลย ปลาดุกก็สุกแล้ว ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ลงเลย น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะลงเลย ใบยี่หร่า ลงเลย ลงเลย ลงเลยลงเลย จะผัดต่อนะครับ ใบยี่หร่าสลดเดี๋ยวเรามาชิมรสกัน
เป็นไงบ้างคะเชฟ
ร้อน เผ็ด แซ่บ กล้องเขามาซูมมาซูม โอ้โห กับข้าวในพ้นเนี่ยฮะ หอมถึงปากซอย ต่อไปผมจะ ตักเสิร์ฟแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ